ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ8อันดับพระปิดตายอดนิยมของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง และถูกกล่าวถึงมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระเครื่องประเภทหนึ่งซึ่งมีพุทธศิลปะเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากพระเครื่องประเภทอื่นๆจนกลายเป็นความโดดเด่นและได้รับความนิยมอย่างสูงยิ่งในหมู่พุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะวงการพระเครื่อง ซึ่งรู้จักกันในนามพระปิดตา ลักษณะเด่นของพระปิดตานั้นนับเป็นพระเครื่องที่แสดงถึงปริศนาธรรม แห่งงานพุทธศิลปะอย่างโดดเด่นยากจะหาพระเครื่องประเภทใดเทียบเทียมได้ การปิดทวารหรือทางเข้าออกแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย ซึ่งเราเชื่อกันว่า ร่างกายของมนุษย์มีทวารหมายถึงประตูแห่งการเข้าออก 9 ทาง พระปิดตาหรือพระคัมปติเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมหวงแหนและใฝ่หามาบูชากันด้วยความเชื่อว่าพระปิดตามีพุทธคุณครบถ้วน ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยและพุทธคุณทางเมตตาค้าขายโชคลาภ และนี่ก็คือ8อันดับพระปิดตายอดนิยมของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงและถูกกล่าวถึงมากที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่ 12อันดับที่ 8 พระปิดตาหลวงพ่อสีแก้ว วัดไทรใหญ่จังหวัดสงขลา พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2485 พระปิดตาท่านพระอาจารย์สีแก้ว วัดไทรใหญ่ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โดยพระปิดตาของท่านนับเป็นหนึ่งใน5เสือ พระปิดตาแห่งเมืองสงขลา สำหรับพระปิดตาท่านอาจารย์สีแก้วสร้างในราวปีพ.ศ. 2485 พิธีสร้างในถ้ำโดยใช้มวลสารโลหะศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างผสมกัน สร้างจำนวนน้อยเป็นพระปิดตามหาราชมีตัวนะตรงท้องและข้างหูทั้งสองด้าน ได้รับการจัดอันดับอยู่ในความนิยมอันดับต้นๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านพระอาจารย์ศรีแก้วกุลคุโนอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดไทรใหญ่ ตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาถือเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งในจังหวัดสงขลาที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง กิตติศัพท์โด่งดังมานานว่ากันว่าท่านจะสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลได้อย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ปรากฏคุณวิเศษมากมายโดยพระเครื่องยุคแรกที่ท่านสร้างจะเป็นที่ต้องการแสวงหา ของคนทั่วไปในเวลานี้เป็นอันมาก ทำให้หายากเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าท่านสร้างไว้น้อย สำหรับวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์ศรีแก้วท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างเช่นเหรียญรุ่นแรกตะกรุดผ้ายันพระเครื่องเนื้อว่านพิมพ์ต่างๆเป็นต้นแต่พบเห็นน้อยมาก โดยวัตถุมงคลที่โดดเด่นเป็นที่เสาะหากันอย่างกว้างขวางและได้รับการยอมรับจากวงการพระเครื่องก็คือพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตา หลวงพ่อศรีแก้วคุณคุโนวัดไทรใหญ่จังหวัดสงขลาปี 2485 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 พระปิดตาพิมพ์ในคันวัดตานีสโมสรหรือวัดกลาง จังหวัดปัตตานี พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2485 พระปิดตากุมารในคันหรือพระสอดเข่าชาวบ้านเรียกพระในคัน เป็นพระเครื่องชนิดหนึ่งที่นิยมสร้างกันในภาคใต้เท่าที่ปรากฏหลักฐานมีการสร้างกันหลายวัดเช่น พระปิดตากุมารในคันวัดปากสะ วัดเขาแดงตะวันตกวัดชายคลองจังหวัดพัทลุง พระปิดตากุมารในคันวัดกลางตานีสโมสรอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพระปิดตาวัดตานีสโมสรจังหวัดปัตตานีมีทั้งแบบโลหะผสม เนื้อโลหะผสมออกสำริดเนื้อสำริดเงินเชื่อกันว่าน่าจะสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 กว่าๆจนถึง 2480 กว่าๆน่าจะทยอยสร้างกันมาเรื่อยๆเป็นพระปิดตาที่มีเอกลักษณ์ในองค์พระชัดเจนปัจจุบันนับวันยิ่งหาดูของจริงได้ยากมากๆและมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาช้านาน จนกำลังจะกลายเป็นพระปิดตาในตำนานของเมืองปัตตานีไปเลยก็ว่าได้ สำหรับประวัติการจัดสร้างก็โดยพระครูวินัยธรซึ่งเป็นคน สร้างซึ่งคนในพื้นที่ต่างหวงแหนและเก็บเงียบ ด้วยพุทธศิลป์ที่งดงามวิจิตรพิสดารมีหลายขนาด มีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองเนื้อสำริดและเนื้อโลหะผสม ในองค์พระจะปรากฏยันนะโมพุทธายะ ส่วนยันใหญ่ ตัวพุทธจะปรากฏอยู่ด้านหน้าจัดเป็นของดีของหายากของชาวปัตตานี ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาพิมพ์ในครันวัดตานีสโมสรหรือวัดกลางจังหวัดปัตตานี ปี 2485 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 พระปิดตาลากซุงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อแก้วมาปักกลดอยู่แถววัดเครือวัน ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีอะไรเลย ชาวบ้านส่วนใหญ่เมื่อมีปัญหาอะไรก็จะมาขอบารมีของหลวงพ่อแก้วช่วยเหลือ พอหลวงพ่อแก้วมีคาถาอาคมขลัง มีคนทำบุญกับท่าน ท่านก็จะยกให้วัดเครือวันหมด ไม่เอาไว้เอง จนบางครั้งคนคิดว่าหลวงพ่อแก้วเป็นเจ้าอาวาสก็มี แท้จริงแล้วท่านเป็นเพียงพระธุดงค์มาอาศัยอยู่ในฐานะพระลูกวัด ต่อมาเมื่อทางวัดจะสร้างเสนาศาสนาต่างๆภายในวัดต้องไปขนไม้มาจากในป่า สมัยนั้นนอกเมืองชนออกไปไม่ไกลนักก็เป็นป่าดงดิบทั้งนั้น ต้นไม้ใหญ่ๆยังมีมากมาย ท่านก็ขอแรงชาวบ้านให้ไปช่วยกันตัดไม้ ขนมาสร้างเสนาศาสนะ ชาวบ้านก็ไปช่วยกันแบบกองคาราวานใช้วัวควายเทียมเกวียน ต้องไปนอนค้างคืนกันในป่า ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อแก้วจึงได้สร้างพระปิดตาเนื้อตะกั่วผสมปรอทแจกชาวบ้านที่ไปช่วยขนไม้หรือขนซุง ต้นใหญ่ๆเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ป้องกันคุณไสยและภูตผีปีศาจเพราะเชื่อกันว่าผีกลัวปรอทมาก พระเกจิอาจารย์ที่สามารถจับปรอทได้ก็ต้องเป็นผู้มีวิชาอาคมขลังเท่านั้น ถึงที่จะทำได้ พระปิดตาเนื้อตะกั่วผสมปรอทของหลวงพ่อแก้ว ที่ว่านี้ก็คือเป็นพระปิดตาลากซุงนั่นเอง คือแจกชาวบ้านที่ไปช่วยกันลากซุงมาให้วัดไม่ใช่แลกซุง อย่างที่เข้าใจกันผิดๆมา ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาลากซุงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 พระปิดตาพระสังวรานุวงศ์เถระหรือชุ่มติสโร วัดราชสิทธารามหรือวัดพับกรุงเทพมหานคร พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างประมาณปีพ.ศ. 2460 พระสังวรานุวงศ์เถระ เจ้าอาวาสองค์ที่ 16 แห่งวัดราชสิทธารามหรือวัดพับ ในช่วงพ.ศ. 2458 ถึง 2470 ท่านเป็นพระเถระที่เชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐาน และสร้างพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอย่างยิ่ง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อสร้างไว้มีด้วยกันหลายอย่าง เช่นตะกรุดสามกษัตริย์ ลูกน้ำเต้ากันไฟ พระพิมพ์เล็บมือหรือพิมพ์สูงกอ เนื้อชินตะกั่วถ้ำชา และเนื้อผงพุทธคุณ พระพิมพ์ห้าเหลี่ยม เนื้อชินตะกั่วถ้ำชา และเนื้อสำริด พระพิมพ์สองหน้าเนื้อชินตะกั่วถ้ำชา พระพิมพ์เนื้อเงินและเนื้อทองฝาบาท พระปิดตาเนื้อตะกั่วอาบปรอททั้งนี้ด้านหลังพระตะกั่วแทบทุกพิมพ์จะมีเหล็กจานตัวเทาะ ขัดสมาธิหรือลงอักขระขอม อ่านว่าอิกะวิติ มีตัวนะอยู่ตรงกลาง ที่เรียกกันว่า ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ทางด้านพุทธคุณกล่าวขานกันว่าวัตถุมงคลและพระเครื่องของท่าน ดีเด่นทางแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด ถึงกับว่าบรรดาเซียนรุ่นเก่า นักเลงพระนักสะสมรุ่นอาวุโสล้วนมีวัตถุมงคลของท่าน บูชาติดตัวอย่างน้อยหนึ่งองค์ และต่างก็เคยได้รับประสบการณ์มาแล้วมากต่อมาก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาพระสังวรานุวงศ์เถระ ชุ่มติสโรวัดราชสิทธารามหรือวัดพับ กรุงเทพมหานครปี 2460 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 พระปิดตาพระอุปชาตันวัดอุตภเปาจังหวัดสระบุรี พระอุปชาตันวัดอุตภเปาตำบลม่วงหวานอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีหนึ่งในพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวทยุคเก่าของเมืองพระพุทธบาท พระอุปชาตันท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอในสมัยนั้นท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายโดยเฉพาะในเขตสระบุรี อยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงจะมีผู้คนนิมนต์ท่านให้ไปเป็นพระอุปชาเป็นจำนวนมาก โดยท่านได้ใช้ม้าเป็นพาหนะเดินทางไปบวชนาคให้แก่ลูกหลานชาวบ้านที่มานิมนต์ท่าน และด้วยบุคลิกสันทัดของท่านประกอบกับคุณความดีที่ท่านสร้างไว้มากจึงเป็นที่ยำเกรงแก่คนทั่วไป หลวงพ่อท่านยังได้สร้างวัตถุมงคลไว้ให้แก่ลูกศิษย์ซึ่งก็มีการสร้างเพียง3รุ่นเท่านั้น โดยอาจารย์ปั้นซึ่งเป็นพระคู่สวดได้เป็นผู้สร้างให้หลวงพ่อปลูกเสก มีรุ่นที่1เป็นเนื้อประหลอดผสมกับทองแดงเป็นรูปพระประธานรุ่นที่2เป็นพระปิดตา มีทั้งเนื้อเมฆพัดและเนื้อประหลอดผสมทองแดง และรุ่นที่3เป็นพระเนื้อผงแต่ท่านยังไม่ได้ปลูกเสกเนื่องจากท่านได้มรณภาพไปเสียก่อน พระปิดตาตำรับของพระอุปชาตันสร้างจากการเล่นแร่แปรธาตุเนื้อโลหะต่างๆแล้วนำไปผสมกับประหลอดที่ท่านดักมาได้จากในป่า พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและเสริมดวงชะตาแก้ดวงตก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาพระอุปชาตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรี ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 พระปิดตาหลวงพ่อแก่นวัดทุ่งรอจังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านแก่นท่านได้สร้างพระปิดตาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 กว่าๆด้วยกรรมวิธีการหล่อแบบโบราณท่านจะสร้างตามตำราดั้งเดิมคือลงอักขระเลขยันต์ในโลหะตามมงคลสูตรแล้วเทหล่อเองทีละองค์ซึ่งจะหล่อตามฤกษ์ตามกำลังวันโดยสร้างออกมาเรื่อยๆสร้างไปปลูกเสกไป แจกไปหมดแล้วก็สร้างใหม่ พระปิดตาของท่านแก่นนั้นแต่ละองค์จะมีลักษณะพิมพ์ทรงที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากการปั้นหุ่นพระปิดตาด้วยขี้ผึ้งทีละองค์ แล้วพอกหุ่นด้วยดินหลังจากนั้นก็สำรอกด้วยความร้อนเพื่อไล่ขี้ผึ้งออก แล้วเอาโลหะที่ได้ลงอักขระเลขยันต์ที่ปลูกเสกแล้วเป็นอย่างดี เผาจนหลอมละลายลงไปในเบ้า เมื่อเย็นแล้วก็ทุบเบ้าออกและทำการปลูกเสกอีกครั้งก่อนที่จะแจกให้ลูกศิษย์หรือชาวบ้านได้ไปบูชา มึงแขวนพ่อท่านแก่นมึงไม่มีวันตายโหงเป็นคำพูดของคนเก่าแก่ในอำเภอร่อนพิบูล พระปิดตาที่ขึ้นชื่อเรื่องความอยู่ยงคงกระพันมหาอุดด้วยประสบการณ์ที่ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ที่ได้รับ ไปบูชา คงหนีไม่พ้นสำนักวัดทุ่งรอจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีพ่อท่านแก่นศิษย์ทางพุทธาคมของ พ่อท่านสั่งวัดวัวหลุงปรมาจารย์ทางพุทธาคมแห่งร่อนพิบูลเป็นผู้สร้างนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตา หลวงพ่อแก่นวัดทุ่งรอจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 2 พระปิดตาหลวงพ่อผุดวัดวังเวียนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างประมาณปีพ.ศ. 2454 หลวงพ่อผุดวัดวังเวียนเจ้าตลับพระปิดตาและตะกรุดแห่งเมืองจันทร์ ซึ่งก็พอสันนิษฐานได้ว่าท่านพ่อผุดน่าจะสืบวิชามาจากสายวัดประดู่โรงธรรมด้วย และมีการแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตามประวัติที่เล่าขานก็เคยได้ยินมาว่าท่านทั้งสองเป็นสหธรรมิกกัน เนื่องจากยันตะกรุดพระเจ้าปิดไฟหรือพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธนั้น ก็มีอยู่ในตำราของหลวงปู่สุขด้วยเช่นกัน ต่อมาตำรายันที่ใช้ลงตะกรุดของท่านพ่อผุด ซึ่งมีทั้งยันพระเจ้าปิดไฟ ยันพระเจ้าห้ามอาวุธ ยันตะกรุดมหาโจรเป็นต้น และตำราการสร้างพระปิดตาเนื้อผงยา ท่านพ่อผุดก็ยังถ่ายทอดและมอบให้กับหลวง ปู่เปียกวัดวังเวียนเป็นผู้สืบทอดต่อ ต่อมาหลวงพ่อเชยอมโร เขาเจ้าหลาวก็ได้รับการถ่ายทอดวิชา และตำราตะกรุดและตำรับตำราต่างๆนั้นมาจากหลวงปู่เปียกอีกทอดหนึ่ง เช่นกัน อานุภาพของพระปิดตานี้สามารถ ทั้งยังช่วยระงับคดีความต่างๆ เรื่องเลวร้ายต่างๆ ได้ดีอีกด้วย ภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายก็มิอาจก้ำกลายได้ สามารถทำน้ำมนต์อาบรดแก้สัพเคราะห์อุบาทคุณไสย สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้หายสิ้นได้ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อผุดวัดวังเวียนอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีปี 2454 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 1 พระปิดตาหลังยันโต๊ะกังหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก จังหวัดนครปฐม พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2435 หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกพระคณาจารย์ยุคเก่าแห่งเมืองพระเจดีย์ใหญ่ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีต บรรดานักเลงและเสือร้ายทั้งหลายทั่วเมืองต่างเกรงกลัวบารมีของท่าน เวลามีงานประจำปีของวัดพเนียงแตกมีประชาชนมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก กลับไม่ต้องใช้ตำรวจมารักษาความปลอดภัย และไม่มีเรื่องนักเลงตีกันในวัดเกิดขึ้นเลย วัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างเอาไว้มีมากมายหลายชนิด เช่นเหรียญรูปหล่อพระปิดตา และเครื่องรางชนิดต่างๆ พระปิดตาเป็นเนื้อโลหะ มีเช่นพิมพ์ขมวดมวย พิมพ์เกลอเดี่ยว พิมพ์หลังยันโต๊ะกัง และพิมพ์สามเกลอเป็นต้น ส่วนเหรียญหล่อเนื้อโลหะก็มีด้วยกันหลายรุ่น ได้แก่เหรียญหล่อรุ่นแรก รองลงมาก็เป็นรุ่นสอง พุทธคุณที่เล่าสืบต่อกันมา พุทธคุณในเหรียญรุ่นนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยม พระปิดตาหลวงพ่อทานี้เป็นการหล่อแบบโบราณคือการปั้นทีละองค์ ศิลปะจะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหากเจอสององค์ที่เหมือนกันก็สันนิษฐานได้ว่า องค์ใดองค์หนึ่งต้องเป็นของเก๊หรือเก๊ทั้งคู่เลยก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาหลังยันโต๊ะกลางหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ปี 2435 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ นั่นก็คือ 8 อันดับพระปิดตายอดนิยมของพระเกจิอาจารย์ ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง และถูกกล่าวถึงมากที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่ 12 และพบกันใหม่ในชุดที่ 13 ลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ